สวัสดีค่ะ พบกับพี่อ้อยเช่นเคยเนาะอ่าวันนี้เหมือนเดิมนะคะก็คือพี่อ้อยจะมา ให้ดูลายของอ่าไหมพรมนะคะที่เราทำใส่ เกียร์กระปุกนะคะเกียร์กระปุกหรือกระปุกเกียร์นะคะตัวนี้นะคะพี่อ้อยจะทำเป็นลายดอกมะลินะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกมะลิเนาะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นดอกมะลินะคะควักสองครั้งนะคะก็จะได้ลายที่หนาดอกที่ใหญ่นะคะ แล้วตรงชายนี่ค่ะเก็บเป็นโซ่พันหัวเข็มปกตินะคะเพราะว่าตรงนี้เราต้องการเก็บแล้วนะคะเพื่อที่ ตรงกระปุกเกียร์เนี่ยเขาเครื่องบนเขาโตใช่ไหมคะตรงนี้เขาจะเป็นเรียวลงไปเนาะเราก็จะทำแบบนี้นะคะตัว ชายนะคะก็จะเป็นลายตีนตุ๊กแกเหมือนกันนะคะพันหัวเข็ม ก็ล่นระดับนะคะล่น ลด ลดการพันหัวเข็มลงไปนะคะตรงนี้ลายปกติเนี่ยก็คือพันหัวเข็มเหมือนกันนะคะก็ก็จะเห็นว่าเขาโดดเด่นในในในเรื่องลายนะคะ ลายเขาก็จะขึ้นมาเนาะ คือตัวนี้พี่พี่อ้อยไม่ได้วัดเลยนะคะเพราะว่าเราเคยทำอยู่เนาะเรากะเรากะได้นะคะเพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะคะตัวกระปุกเกียร์น่าจะเหมือนกันนี่พี่อ้อยทำแล้วพี่อ้อยเพิ่งครั้งแรกเลยนะที่พี่อ้อยเอามาใส่ที่ตรงนี้เนาะเอามาลองที่ตรงนี้เพราะว่าลูกลูกเขาไม่เขาไม่ถนัดใช้นะคะเราก็เลยไม่ได้ทำให้เขานะคะ ค่ะตัวนี้จะเป็นลายดอกมะลินะคะ แล้วตัวคู่ของเขานะคะก็จะเป็นลายดอกมะลิเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะต้องอ่าเล็งให้ดีๆนะคะเพราะว่าทุก รุ่นนะคะเขาอาจจะใส่ด้วยกันได้นะคะพวกเบรกมือพวกอะไรนะคะเห็นไหมคะจะเป็นลายดอกมะลิเนาะ แล้วก็ตรงชายก็เป็นตีนตุ๊กแกเหมือนเดิมนะคะ แล้วตรงที่พี่อ้อยทำโซ่ตัวนี้นะคะตรงปลายโซ่พี่อ้อยก็จะเก็บมัดเป็นตอนๆไว้นะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ มัดไว้เป็นสามตอนเดี๋ยวพี่อ้อยมาใส่ตรงนี้ก่อน ถ้าทำหลวมหน่อยก็โอเคนะคะเขาก็จะใช้ง่ายเนาะ เขาก็จะใส่ง่ายแล้วก็ปกติเลยนะคะ พี่อ้อยยกกล้องไปให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะสีนี้นะคะพี่อ้อยก็ทำได้สามที่จริงทุกทุกกลุ่มนะคะก็จะทำได้ประมาณอ่าสามสามอันเหมือนกันเลยนะคะก็คือแล้วแต่ว่าเราจะทำ เป็นตัวนี้สองหรือตัวเบรกมือสองนะคะได้หมดเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยให้ดูตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น ลายดอกมะลิเหมือนกันนะคะแต่เป็นมะลิชั้นเดียวนะคะ เป็นมะลิชั้นเดียว เห็นไหมคะตัวมะลิชั้นเดียวเขาเขาจะบาง นะคะเขาจะบาง ตัวมะลิสี่กีบนะคะอันนี้เป็นดอกมะลิสี่กีบถ้าเป็นดอกมะลิห้ากีบนะคะเขาก็จะต้องอ่าเก็บโซ่เข้ามาในช่องนี้เนาะก็จะเป็นมะลิห้ากีบนะคะ คือทำได้อยู่นะคะแต่ว่าดอกเขาก็จะหนาขึ้นเนาะ ตัวมะลิสี่สี่กีบนะคะก็จะต่าง ต่างกัน อ่า อันนี้จะเป็นโซ่โซ่เดียวนะคะโซ่เดียว ควัก ครั้งเดียวนะคะแล้วก็เก็บเลยหรือบางคนเขาก็เรียกอ่าลายโซ่คล้ายๆลายโซ่ประยุกต์ก็คล้ายนะคะ ก็จะเห็นความต่างกันเนาะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นมะลิสอง ควักสองครั้งนะคะก็จะเป็นดอกหนา ถ้าครั้งเดียวก็จะเป็นดอกที่บางนะคะ จะเป็นดอกที่บาง ตัวนี้ก็เสร็จงานแล้วเนาะก็จะ ไม่ได้ส่งนะคะเพราะว่าพอดีเขาจะเข้ามาในกรุงเทพเนาะพอดีเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็จะมารับด้วยตัวเขาเองนะคะ นะคะก็จะประมาณนี้เลย ตรงชายพี่อ้อยได้ให้ดูชายนี้ชายนี้จะเป็นลายที่แตกต่าง ตัวนี้ก็อาจจะเป็นโซ่นะคะโซ่สลับเนาะ ทำคล้ายๆเป็นตัวก้นหอยนะคะแต่เราไม่ทำก้นหอยก็จะเป็นโซ่ล้วนเลยนะคะก็จะไล่ระดับไปนะคะเช่นตัวนี้ถ้าพี่อ้อยใส่แปดนะคะตัวนี้ก็จะต้องเป็นสิบ แล้วตัวนี้จะต้องเป็นสิบสองนะคะก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเพราะว่าเราต้องการให้เขาบานออกนะคะ ก็จะเป็นอีกอีกอย่างนึงเนาะ งานจะบอกว่าเสร็จไหม พี่อ้อยยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่าพี่อ้อยยังเหลือไหมเหลือไหมสีนี้นะคะเหลือไหมสีนี้เดี๋ยวจะต้องทำให้เขาอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าชุดหนึ่งจะได้สามตัวเนาะ ก็อยู่ที่เรานะคะถ้าคนรู้จักกันสนิทกันนะคะเราก็ทำให้เขาได้นะคะทำสามตัวไปเลยเนาะแต่ถ้าเราไม่ได้สนิทหรือว่าทำขายทั่วๆไปนะคะก็จะจัดแค่เป็นหนึ่งชุดหมายถึงว่าอ่าตัว เบรกมือหนึ่ง กระปุกเกียร์หนึ่งก็หนึ่งชุดนะคะขายขายได้เลยนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเรากำไรนิดๆแล้วนะคะ อ่าหนึ่งร้อยบาทเนาะ เพราะว่าจริงๆจริงๆเลยถ้าสมมุติว่าถ้าส่งเนี่ยเรายังสามารถเก็บค่าส่งได้อีกนะคะ บวกค่าส่งลงไปได้อีกนะคะแต่ตอนนี้พี่อ้อยไม่ได้ส่งเนาะเขามารับเองนะคะก็เลยอ่าไม่ได้บวกอะไรเข้ามากมายนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ